สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนเกณฑ์ชะตาในเดือนสิงหาคมปี 2566 พบว่าดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีครุเทพที่เคยโคจรเดินหน้าเป็นปกติในเรือนการเงินจะเริ่มโคจรอย่างเชื่องช้าและโคจรเดินถอยหลังในที่สุดในปลายเดือนสิงหาคมนี้พร้อมๆกับการที่กลุ่มกับพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ในขณะที่ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระควบคุมเกี่ยวกับเรื่องสินทรัพย์และการเงินจากเดิมที่เคยโคจรอับแสงอ่อนแรงอ่อนกำลังอยู่ในเรือนอริก็จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ตำแหน่งใหญ่เป็นตำแหน่งมหาจักรเล็งกับลัคนา นอกจากนี้ยังมีพระเคราะห์อีก2ดวงคือดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ที่ทำการโคจรย้ายราศีในเดือนนี้ปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้จะส่งผลอย่างไรต่อเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภวาสนาและเรื่องต่างๆของชาวลัคนาราศีมีนบ้างมารับชมคลิปนี้กันนะครับ